สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีคาถาอ้อป่องนะครับ เป็นคาถาเกี่ยวกับการ ให้เรียนเก่งนะครับ เป็นคาถาโบราณนะครับ อันนี้เป็นน้องขุนของคุณแม่ผมเองนะครับ ก็ได้คาถาอ้อป่องมานะครับ โอเค จะให้พูดนะครับ โอเคครับผม
อมปุปุฮารุปัญญา พุทธโลกา เอหิสหุง จบนะครับ
โอเค
<laughs> จบแล้ว
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะทบทวนให้ใหม่นะครับ อ่านอ่าน่าแปลเบาดิ
อมปุปุ
เออ
ฮารุปัญญา พุทธโลกา เอหิสหุง
โอมปุปุทะลุปัญญา อย่างอีก
พุทธพุทธโลกา
พุทธโลกา
เอหิสหุง
เอหิสหุมนะครับ ก็ ใครที่ไปสอบหรือว่าไปเรียนหนังสือนะครับ ภาวนาทุกวันนะครับ ก็จะได้ทำให้เรียนเก่งนะครับ
เป่า
ฮะ
เราขาห้าใส่น้ำมา กิน
อ๋อ อ่าท่องคาถานะครับ เป่าใส่น้ำนะครับ
สามจบ
เออสามจบแล้ว เป่าให้เด็กกินนะครับ หรือว่าเป่าให้ตัวเองกินก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคาถาโบราณนะครับ โอมปุปุทะลุปัญญา อย่างอีก
พุทธโลกา
พุทธโลกา
เอหิสหุง
เอหิสหุม โอมเพียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค เป็นคาถาโบราณนะครับ ก็นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้เป็นน้องแม่นะครับ ก็คาถานี้ อ่ามีที่เดียวในโลกนะครับ เนี่ย คาถานี้นะครับ ได้มาจากไหนล่ะ
โอ้ลองหอดังๆว่าอัน <laughs> ลองหอใดอันเพิ่นมานี่นะ
ฮะ เป็นหลวงพ่อบ่
ลองหอคนติดจัง
เออ
ลองหอมาปีนั้นนะให้บ้านเฮาไปเต็มวัดเลย
ไปเต็มวัดเลย อ๋อ ได้มาจากพระนะครับนะ ได้มาจากหลวงพ่อเลยนะครับเนี่ย
หลวงพ่อ
หลวงพ่อมาที่บ้านเราเนี่ย แล้วคนก็ไปเยอะแต่
เต็มวัดเลย
เออ นะผมก็ได้คาถานี่มานะครับ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เนี่ยคาถานี่ครับ ก็เป็นคาถาที่ เอ่อ เด็กๆนะครับ เด็กๆน้องๆนักเรียนนะครับ เอ่อ เอาไปท่อง เอาไปจำกัน แล้วก็ เป่าใส่น้ำกินนะครับ
บ่ บ่ว่าแต่เด็กแก่ผู้เฮาอัน <laughs> ไปเรียนนั่นนั่นอันนี้มันก็ได้เพิ่นเนี่ยเนาะ
อ่า คนแก่เนี่ยจำได้เจ้าได้ท่องบ่นะ ได้ท่องมาบ่คือจำได้นะ
เอ้ามันจำแล้วมันก็ติดเนาะ
เออ
ถ้าถ้าเฮาได้มันก็บ่ลืมได้มันติดอ่ะ
ได้ก็ติดเลยวะที
อืม
เออมันนี่บ่ลืมแล้วมั้ยเนี่ย เดี๋ยวเอาผมมาลง YouTube ไปแล้วครับ เพราะว่าถ้านั้นก็ คาถานี้ก็เป็นคาถาความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้พิจารณญาณนะครับผม โอเคนะครับเป็นคาถา อ้อป่องนะครับคือคาถาให้เรียนเก่งความจำดีนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามช่องนะครับ Thailand indy TV นะครับกดกดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้มีคาถา ดีๆนะครับมาให้ท่านได้ฟังและท่านได้เรียนรู้นะครับผม เก็บไว้ในช่อง Thailand indy TV นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ